ค่ะ วันนี้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเนาะค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ชาวบ้านสำราญเฮาเนาะค่ะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน คือการกำจัดวัชพืชในแหล่งน้ำเนาะค่ะ ซึ่งมื้อนี้ ก็ได้มาซอยกันเอา หมากกระจับเนาะค่ะหมากกระจับที่มี อยู่ในแหล่งน้ำประปาของบ้านสำราญเนาะค่ะ ซึ่ง เฮาสิเฮ็ด กิจกรรมทุกสามเดือน เพื่อกำจัดวัชพืชขึ้นเนาะค่ะ
ใหญ่เลย
ได้ค่ะ ได้ทั้งปลาได้ทั้งหอยด้วยค่ะ
ปลาบุกหอย